สุดปังทัพศิลปินดารานักแสดงไทย-เทศ เข้าร่วมงาน Asia Top Award สองพันยี่สิบห้า Presented by APEX Hospital และ Clinic ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบมแบม คว้าศิลปินผู้สร้างแรงบันดาลใจยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย เป๊ก ผลิตโชค คว้าศิลปินยอดเยี่ยมแห่งปี ชมรมพัฒนาธุรกิจและทรัพยากรมนุษย์ มูลนิธิพรโชคฤดีเพื่อการศึกษา โดยคุณเพ็ญจันทร์ วงศ์สมเพ็ชร กรรมการผู้จัดการบริษัท ใบลานเอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัด และประธานมูลนิธิพรโชคฤดีเพื่อการศึกษา ร่วมมือกับสมาคมการค้าอสังหาริมทรัพย์ และคุณผิง สุภาวดี ทัพมาลัย หนึ่งในกรรมการจัดงานจัดทำโครงการมอบรางวัล Asia Top Award สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สี่ ขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ แกรนด์บอลลูมฟินิกซ์ งานประกาศรางวัล Asia Top Award สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นงานประกาศรางวัลเพื่อยกย่องความสำเร็จและเชิดชูเกียรติให้กับภาครัฐ วิสาหกิจ ภาคเอกชน ศิลปิน นักแสดง และบุคคล ทั่วภูมิภาคเอเชีย โดยคัดเลือกบุคคลและองค์กรที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับเป้าหมายของโครงการ เพื่อสร้างความภูมิใจภายใต้ธีม Soft Power Wellness Grand Tourism ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการผลักดันการท่องเที่ยว และใช้ Soft Power ของไทยเป็นตัวเลขขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่มิ้งเริ่มเลย
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ มินก็ดีใจนะคะที่เราได้จัดงานดีๆแบบนี้เป็นครั้งที่สี่นะคะ ก็คือ เอ เอ่อ งาน
เสียทับออก
Asia Top Award นะคะ
ที่ห้า
Presented by
Apex
เอเพ็ก เออ โอเคค่ะ ก็คือเรารู้สึกว่าดีใจที่วันนี้เราได้ศิลปินหลายท่านที่มาร่วมกันในงานนี้นะคะ แล้วก็มีทั้งไทยทั้งต่างประเทศก็จะเหมือนกับทุกปีค่ะ แล้วเราก็มีผู้สนับสนุนที่น่ารัก ผู้ใหญ่ใจดีของเราทั้งหลายนะคะ ที่มาร่วมกันทำให้ก่อเกิดงานนี้ แล้วก็ที่ดีใจมากๆค่ะ ก็คือมิงได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งแบบว่ามาสนับสนุนในงานนี้ด้วยก็คือพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแนะนำเลยค่ะแนะนำเลย
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ในนามของ Apex Hospital and Clinic นะคะ เราอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านมายกระดับภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศไทยนะคะ จากการเป็น Medical Hub สู่ความเป็น Wellness Destination of Asia และในอนาคตนะคะ เราอาจจะเป็น Global Wellness Power ที่คนทั้งโลกอยากเข้ามาสัมผัสก็ได้ค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะในนามของเอ่อเป็นตัวแทนของบริษัท Anta Medicare นะคะก็รู้สึกยินดีมากนะคะที่ทาง Asia Top Award นะคะได้ให้เกียรตินะคะบริษัทได้มาเป็นผู้สนับสนุนในครั้งนี้ค่ะแล้วก็มีความยินดีมากที่จะสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ Wellness ของประเทศไทยนะคะให้ไปสู่ระดับระดับ global นะคะแล้วก็หวังว่าในการที่เราได้มาร่วม Asia Top Award ครั้งนี้ก็จะมีพี่ๆสื่อนะคะช่วยเป็นการประชาสัมพันธ์ให้งานครั้งนี้ได้ไปสู่ global ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วจะขอบอกว่าเม็ดฟูเขาอร่อยมากค่ะกินอยู่ทุกวันค่ะ <laughs>
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับก็สวัสดีครับผมพอดนะครับ ซี อี โอ บริษัท Port Exotic Zoo นะครับก็ใครนึกถึงสัตว์เลี้ยงนะครับก็นึกถึง Port Exotic Zoo ได้ครับเรามีบริการอ่า One Stop Service นะครับมีนำเข้าส่งออกนะครับอยากให้เอเชียรับรู้ว่าเราเนี่ยอ่าสามารถ Import Export ได้นะครับในเอเชียนะครับทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ดีใจมากครับที่วันนี้เราได้มาเป็นตัวแทนนะครับของบริษัท Port Exotic Zoo นะครับได้มาเป็นอ่าผู้สนับสนุนในงานดีๆแบบนี้ก็อยากให้มีงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับต่อไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับ
ค่ะเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะเข้ามาใกล้ๆได้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวจมเดี๋ยวจม
ค่ะรักกันรักกันรักกันค่ะ
ค่ะค่ะก็สวัสดีค่ะก็แจนนะคะเภสัชกรหญิงกนกพรผมงามค่ะก็ในนามของบริษัทบางกอกดักนะคะในเครือของ
รักกันค่ะรักกัน
บี แอล ซี บางกอก Lab and Cosmetics จำกัดมหาชนค่ะเป็นผลิตภัณฑ์โรงงานนะคะผลิตยาและก็เวชสำอางของประเทศไทยค่ะในนามของคลีน่านะคะ Anti Melasma คลีน่า X Anti Melasma ค่ะก็ยินดีนะคะที่ได้ช่วยสนับสนุนนะคะส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยให้ดังไกลไปสู่สากลค่ะ
โอเค พี่มิงพี่มิงทิ้งท้ายหน่อย
ค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากกับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชน คงไม่มีใครพี่เกินพี่แล้วแหละ <laughs> ก็คือให้เรามาร่วมสนับสนุนในการที่จัดงานแบบนี้ แล้วก็ เอ่อ ช่วยเผยแพร่ออกไปให้ไกลจากไทยสู่สากลค่ะ ขอบคุณค่ะ